ถ้าพูดถึงความดีที่ตัวเองรู้สึกภูมิใจที่สุดคืออะไร
ช่วยเหลือเพื่อนร่วมร่วมบนถนนนะพวกให้ทางช่วยเหลือเวลาเขาน้ำมันหมดยางแตกอะไรเงี้ยครับ
การได้มาบำเพ็ญประโยชน์นี่แหละครับผมจะ มีโอกาสได้มาทำความสะอาดที่วัดครับหรือช่วยสัตว์ข้ามถนนอะไรพวกนี้ครับ
เป็นคนที่อดทนค่ะไม่ย่อท้อต่อการทำงานถึงจะอายุค่อนข้างสูงแล้วก็ยังอยากทำงานอยู่ค่ะ
ถ้าแบบว่าเจออุบัติเหตุก็จะลงไปช่วยก่อนครับแล้วก็ประสานงานเรียกรถกู้ภัยให้
หยุดรถให้คนข้ามถนนครับเวลาเห็นคนชราก็จะลงไปช่วยช่วยข้ามถนนครับ
เปิดทางให้รถพยาบาลพวกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ช่วยเหลือครับขับรถให้มีสติแล้วก็ขับขี่ให้ถูกกฎจราจรสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง
โอ เอฟ จิตใจดีทุกคน โอ เอฟ ทำงานดีทุกคน โอ เอฟ เป็นคนดีทุกคน
วันนี้เรามาบำเพ็ญประโยชน์ครับเหมือนเดิมร่วมทำบุญถวายสังฆทานฟังเทศน์ฟังธรรมรวมถึงบำเพ็ญประโยชน์ในการฝาดลานวัดครับวันนี้มาทั้งหมดแปดทีมครับรวมน้องๆทั้งหมดแล้วก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มากวาดลานวัดครับบำเพ็ญประโยชน์ครับ
เราได้ทำอะไรบ้างหน้าที่ของเรา
กวาดลานวัดครับ
กวาดลานวัดแล้วคนอื่นอ่ะ
เก็บใบไม้ครับ
เก็บขยะครับ
ช่วยๆกันครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาทำแบบมาบำเพ็ญประโยชน์กวาดลานวัดเก็บขยะทั่วไปครับ
ความตั้งใจเหนือสิ่งใดนั้น ทำงานดีเรียบร้อยเป็นสำคัญเป็นคำมั่นสัญญาเป็นปณิธาน โอ เอฟ เด็กดีทุกคน
OF Messenger เด็กดีทุกคนครับ
OF Messenger เด็กดีทุกคน
OF Messenger เด็กดีทุกคน
อะไรนะ OF Messenger เด็กดีทุกคนสวัสดีครับ
OF Messenger เด็กดีทุกคนสวัสดีครับ